ค่ะตอนนี้ทีมงานเสียงคนไทยนะคะ ก็มาสำรวจบริเวณถนนวัชรพลเข้ามาถึงซอยคอนโดถนอมมิตรนะคะ สวัสดีค่ะคุณแดงสามวา สวัสดีน้าออสรปภ
สวัสดีครับ
ถนอมมิตรเป็นแฟนคลับของเสียงคนไทยนะคะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ทางทีมงานเสียงคนไทยของเราได้ เข้ามาสำรวจสถานการณ์น้ำที่ ถนนวัชรพล ตรงคอนโดถนอมมิตร วันนี้ก็ถือว่า น้ำ นะครับได้เอ่อล้นจาก แนวท่อระบายครับเข้ามาท่วม กินพื้นที่ถนนใน คอนโด ถนอมมิตร กินวงกว้างขยายเต็มพื้นที่ น้ำ ท่วมผิวถนน ระดับน้ำขึ้นประมาณ 30 เซน
ใช่ไหมนะออส
ก็ถือว่าเป็นการ
30ได้ใช่ไหม
20-30 เซนเอง
เออเนี่ยค่ะ
ถือว่า
ท่อนี่
รถยนต์ขนาดเล็กหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็
ยังวิ่งออกได้
ยังผ่านได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ดูครับที่ตลาดถนอมมิตรนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีผลกระทบแล้วครับนะเนื่องจากระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นนะสูงขึ้น ทุกชั่วโมง นะครับก็ถือว่า สำหรับด้านนอกนะครับนะด้านนอกถนนวัชรพล การจราจรก็ยังปกติอยู่นะครับนะแต่ รถยนต์นั่งขนาดเล็ก จะไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่าระดับน้ำ ทางถนนวัชรพลหน้าคอนโดถนอมมิตรเนี่ย รู้สึกว่า ลำดับน้ำจะสูงนะครับนะจะสูงประมาณ 30-35 เซน แต่ถ้าสถานการณ์น้ำนะครับในขณะนี้ ถ้าเป็นการทรงตัวก็ถือว่าคงจะ ไม่สร้างความ เดือดร้อนหรือว่าไม่
ค่อย
สร้าง
รถ
ผลกระทบมากมายนะครับแต่ถ้าสถานการณ์น้ำเหนือนะครับเพิ่มระดับขึ้น นะครับนะก็จะสร้างผล กระทบต่อพี่น้องชาวคอนโดถนอมมิตรอย่างแน่นอนนะครับก็ ดูสิครับสีน้ำก็เป็น นะครับรู้สึกว่าสีดำนะครับก็ถ้า ท่วมขังนานๆนะครับก็จะเกิดผลกระทบ ต่อนะครับ ต่อสภาพ สุขภาพของผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ นะผมก็ ขอรายงานนะครับขอจบรายงาน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจ
ผมจะสำรวจนะครับเดี๋ยวก็จะรายงานให้ท่าน
ค่ะ
ผู้ชมนะครับนะได้
พี่แดงจะเห็นว่าตั้งแต่ 2-3 วันก่อนที่เรามาสำรวจพี่แดงเอามอเตอร์ไซค์จอดเทียบตรงนี้ได้เลย
ครับ แห้งครับ แห้งครับนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน
ค่ะ
เป็นน้ำที่มาใต้ดินนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะประเมินได้เลยว่ามันจะขึ้น ได้ เร็วขนาดนี้นะครับทาง หลายๆคนที่อยู่ตามคอนโดก็บางท่านก็ นะครับไม่ได้ระมัดระวังนะครับหรือว่าไม่ได้เตรียมการก็ คิดว่ามันอยู่ห่างไกลนะครับนะเพราะว่าทาง คลองสายไหมก็ยัง น้ำก็ยัง ไม่ ทะลักเข้ามาแต่นี้น้ำนี่เข้ามาคือใต้ดินครับนะครับนี่แหละครับคือสภาพเหตุการณ์ที่ ถนนเข้าคอนโดถนอมมิตรนะครับณเวลานี้ ทาง ห้าง เทสโก้โลตัสนะครับก็มีการเตรียมการนะครับนะเอานำกระดาษสอดทรายนะครับมา
ค่ะ กระสอบทราย อันนี้เตรียมการมานานแล้วค่ะก็ค่ะ
เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับ
ค่ะ
น้ำเข้าไม่
ชุมชนคอนโดถนอมมิตรนี่เขาเตรียมการมานานเหมือนกันก็เลยผลกระทบ
ครับ
ไม่มากคนที่อยู่ด้านล่างนะคะคนที่อยู่ด้านล่างอาคาร
ครับ สำหรับคนที่อยู่ด้านล่างก็ตอนนี้ก็การสัญจรก็
อ่า เออ
รถสองแถวก็ยังมีวิ่งนะครับนะ
ค่ะค่ะ
ก็ยังวิ่งปกตินะครับรถสองแถวครับ
ค่ะรถประจำทางเป็นรถประจำทาง
นะกำลังวิ่งพอดีแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ยังให้บริการ ตามปกตินะครับนะแต่ก็น่าเป็นห่วงนะครับนะตรงตลาดนะครับถ้ามีผลกระทบนี่ก็อาจจะไม่สะดวกต่อการ
การจะ
จับจ่ายซื้อของนะครับ
ค่ะ
พี่น้องตาม ชุมชนถนอมมิตรนะครับคอนโดถนอมมิตรก็ ใช้ชีวิตตามปกติอยู่นะครับนะ
ค่ะ
มีการจับจ่ายซื้อของมีการ สำหรับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโด
ค่ะ
หลายชั้นนะครับ
จะอยู่บน ชั้นสูงนะคะ
ครับอยู่ชั้นสูง
ชั้นล่างก็จะได้รับผลกระทบนิดนึง
นี่แหละครับเราอยากให้ท่าน ได้เห็นภาพ ความเป็นจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า ปัญหาที่เราคาดไม่ถึงนะครับว่ามันจะ มีผลกระทบมากมายขนาดนี้ผมผ่านมานะครับนะมาจากคลองสามวาแต่ผ่านมาตามถนน ประชาร่วมใจนะครับก็รู้สึกว่าน้ำจะท่วมเป็นช่วงๆครับ
พี่แดงออกจากบ้านใช้เวลากี่ชั่วโมง
ผมออกจากบ้านมาปกติออกจากบ้านนะครับมาถึงสถานีก็ไม่เกิน40นาทีนะครับเป็นอย่างช้านะครับแต่วันนี้ผมใช้เวลาตั้ง2 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
นะถือว่า ถนนคือทางคลองสามวานะครับ นะชุมชนที่ผมอยู่ก็รู้สึกว่าออกได้ทางเดียวครับ
ค่ะ
นะออกได้ทางเดียวตอนนี้คือออกมาทางมิน มาโผล่ที่ถนนประชาร่วมใจ การเดินทางก็รู้สึกว่าใช้เวลามากนะครับเนื่องว่า น้ำเนี่ยมันท่วมเป็นช่วงๆนะครับบางที่ก็
น้ำขึ้นตลอด ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
45 นะครับ 45 เซนบางที่ก็ 35 นะครับแต่รถเล็กเนี่ยรู้สึกว่าทุลักทุเลนะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ก็โชคดีนะครับนะที่มันผ่านพ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่มินนะครับส่วนที่มินก็ตรงแยก วัดแสนสุขนี่ก็น้ำนะครับน้ำก็ประมาณ 45 นะครับถึง 50 เซนนะครับแต่ก็ รถเล็กก็ทุลักทุเลนะครับแต่รถใหญ่ก็ พอที่จะไปได้สะดวกนะครับนะแล้วก็ผ่านมานะครับมาถึงกิโล8นะครับผ่านสวนสยามนะครับสถานการณ์น้ำก็ถนนแห้งนะครับไม่มีอะไรครับแต่มาเจอผมมาขึ้นสะพานตรง กิโล8นะครับก็ปรากฏว่ามองไปด้านถนนนวมินทร์มีน้ำเต็มหมดเลยครับนะ
ถนนนวมินทร์กิโล
เต็มพื้นที่นะครับนะ
เต็มพื้นที่ผิวถนน
เต็มพื้นที่ผิวถนนนะครับเท่าที่มองเห็นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นะก็คงจะมีผลกระทบไปจนถึง
ระดับเดียวกัน
ระดับน้ำนี่นะครับนะโดยประเมินก็น่าจะ โดยประมาณการนะครับน่าจะประมาณ 20-30 เซนนะครับ
อ๋อค่ะ
นะนี่แหละครับสถานการณ์ที่
ไม่คิดว่าจะ
ครับ
มาถึงตรงนี้ก็
ว่าจะเพราะว่ามันแห้งมานานครับ แล้วก็เราก็มั่นใจนะครับนะทางพี่น้องชาวถนอมมิตรก็ไม่ได้ชะล่าใจนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลหนึ่งอยู่ห่างไกลแม่น้ำอยู่คูคลองครับ
ค่ะ ค่ะ
นะคือคิดว่า จะได้เปรียบ ตลอดไปนะครับ
<laughs> นี่เยาะเย้ยหรือเปล่า
แต่วันนี้ก็ได้นะครับได้รับบทเรียนแล้วนะครับว่าต่อไปนี้เราก็คงจะไม่ประมาทนะครับนะแต่เราก็ไม่ตื่นตระหนกนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะถือว่าเราทำยังไงถึงจะปรับตัวนะครับให้อยู่กับน้ำได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้น้ำมาปรับตัวให้เรานะครับ
ค่ะ
นะให้อยู่กับเรานะครับก็ เป็นการระบายน้ำนะครับครั้ง
ค่ะ
ใหญ่นะครับโดยเฉพาะคลองสามวาตอนนี้ก็ มีปัญหานะครับนะมีผลกระทบกับชาวบ้านสองฝ่ายนะครับเพราะว่าการเปิดประตูน้ำคลองสามวานี่รู้สึกว่าจะมีคนได้จะมีคนเสียนะครับฝ่ายชาวบ้านที่มีผลกระทบก็มาเรียกร้องนะครับฝ่ายที่ให้เปิดนะครับนะฝ่ายที่
อืม
ได้จากการเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวานั้นก็ ให้เปิดเต็มที่นะครับนะเพื่อที่จะระบายน้ำลงมาที่คลองแสนแสบ นะครับสองแสบแถว มินบุรีนะครับมินบุรีแล้วก็จะถ้าตอนนี้นะครับนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะไม่ให้เข้าไปเนื่องจากมันมี คนสองกลุ่มนะครับขัดแย้งกันในการ
ค่ะ
คนหนึ่งก็จะให้ปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้หูช้างของประตูน้ำคลองสามวาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะขาดนะครับนะจะพังทลายตอนนี้ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งต้องการให้ปิดแต่มีฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะให้เปิดนะครับเพื่อที่จะให้น้ำนี่ลงไปที่คลองแสนแสบด้านมินบุรีเพื่อที่จะลงไปที่
อือฮึ
ไปที่อุโมงค์ผันน้ำนะครับที่พระรามเก้าเพื่อสูบลงทะเลต่อไปนะครับนะก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ นะครับนะกันอย่างใกล้ชิดนะครับคลองสามวาเพราะว่ามันมีปัญหามารู้สึกว่าเป็นสองสามครั้งแล้วครับนะเพราะว่าครั้งแรกก็มีการปิดถนนนะครับเพื่อประท้วงเจ้าหน้าที่เขตในการที่เอากระสอบทรายมาปิด
ที่คลองสามวา ค่ะ ค่ะ
นะครับมากั้นนะครับแต่คนที่อยู่ข้างบนก็มีผลกระทบแต่คนที่อยู่ข้างล่างก็ได้เปรียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาก็คงจะ
พี่แดงเดี๋ยวซูมบรรยากาศ
ครับ
พาหนะคู่ชีพ
ก็นี่แหละครับเป็น
นะคะ นี่มาจากคลองสามวาไม่มีดับเลยใช่ไหมคะเป็นใจมาตลอดโอ้โหต้องขอบคุณ
ไม่มีดับเลยครับ ครับก็ถือว่าเป็น คู่ชีพที่รู้ใจครับนะเป็นคู่ชีพที่รู้ใจ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะ แว้นไปดูตรง
ครับ
บ้านแอมฟิตเนสหน่อย
ครับครับก็คงจะ
นะคะ ขอยืมพาหนะนะพี่แดงค่ะ
ครับครับก็คง จะสำรวจนะครับวันนี้โดยละเอียดนะครับ
สำรวจที่ถนอมมิตรก่อนนะคะก่อนที่จะออกไปสำรวจพื้นที่ของพี่น้องรอบนอกทั่วๆไปคิดว่าวันนี้จะไปแถวถนนรามอินทรากม.4พี่แดงแถวปากทางเข้าซอยมายาลาบนะคะ
นะ ถนอมมิตร ครับ ครับครับ ก็คงไปหลายที่ครับวันนี้คงไปหลายที่
ค่ะค่ะ นะคะ
เพื่อให้ครบถ้วนนะครับนะในการที่
ค่ะ
เราจะนำมาเสนอนะครับให้กับ
ค่ะ
ผู้ฟังนะครับนะได้เห็นภาพบริบทต่างๆนะครับของการทำงานของทีมงานเสียงคนไทยนะครับนะแต่ถึงจะเราจะคลื่นเราจะปิดนะครับแต่เราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับพยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ออกมานะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลนะครับหาข่าวหาข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าวันก่อนเราก็ไปคลองด่านครับนะวันก่อนเราก็ไป
ค่ะ
คลอง13นะครับนะ
ค่ะ
ก็เป็นการไปเอาข้อมูลนะครับหลังจากน้ำลดเนี่ยก็คงจะมีเรื่องราวต่างๆในการที่จะพูดคุยกันต่อไปนะครับนะ